สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญชยากระต่ายทอง มาจากสำนักข่าวดุสิตนิว หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการ เจ็ทส์ ฟิตเนส นะคะ ที่ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ว่าผู้คนนักศึกษานะคะ มีข้อมูลแล้วก็มีความสนใจเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญชยากระต่ายทองค่ะ ก็ในวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ท่านรองอธิการบดีค่ะ ในเรื่องของที่ทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตของเราเนี่ยได้จับมือกับทาง เจ็ทส์ ฟิตเนส นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยอยากรู้ว่าความเป็นมาของโครงการที่จัดตั้งเนี้ยค่ะ คืออะไรล่ะคะ
อืมค่ะก็ จริงๆแล้วก็กำเนิดมาจากนโยบายของมหาวิทยาลัยที่อยากจะให้นักศึกษาทุกคนน่ะมีสุขภาวะที่ดีคำว่าสุขภาวะที่ดีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายแข็งแรงแต่หมายถึงจิตใจที่มั่นคง
อืมค่ะ
ดีงามด้วย การที่จะทำให้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ไปได้ดีพร้อมๆกันเนี่ยมันต้องอาศัยการออกกำลังกายที่ถูกต้องก็เป็นนโยบายที่หนึ่งคืออยากให้นักศึกษาเนี่ย มีสุขภาวะตรงนี้ อันที่สองก็คือว่าเราอยากให้นักศึกษานะมีประสบการณ์ของการเล่น ฟิตเนสหรือการออกกำลังกายแบบ world class แบบว่ามีประสบการณ์ที่เป็นมาตรฐานสากล
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการแสวงหาคู่ความร่วมมือว่าเราจะ
ค่ะ
ไปอยู่กับใครไปอยู่กับยี่ห้อไหน
ค่ะ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นมาก็คือเกี่ยวข้องกับจุดประสงค์ของท่านรองเลยใช่ไหมคะว่าจุดประสงค์ในโครงการนี้ก็คือจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะรู้จัก
ใช่ ถูกต้อง
ออกกำลังกายรักสุขภาพมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีการประสานงานกับทาง เจ็ทส์ ฟิตเนส ได้ยังไงอะคะ
ค่ะก็กว่าก่อนที่จะมาเป็น Jet Fitness เนาะมหาวิทยาลัยก็สำรวจก่อนว่าใน ละแวกเนี้ยมีฟิตเนสยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนบ้าง
อืมค่ะ
นะคะเราก็จะเจอว่ามีอยู่หลายเจ้ามีอยู่เป็น10เจ้าเลย
ค่ะ
นะคะ ในแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
นะถ้าในระดับเดียวกันที่เราเคยได้ยินก็อาจจะมีVirgin มี Fitness First มี
ค่ะ
Jet Fitness แล้วก็ยังมีฟิตเนสที่เป็นของ ที่ไม่ใช่แบรนด์ระดับโลกแต่ว่าเป็นคน local ทำอีกหลายๆเจ้านะคะ
ค่ะ
เราก็ไปสำรวจมาแล้วก็ดูพิจารณาข้อดี ข้อจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละแบรนด์นะคะจนมา
อ๋อค่ะ
จบที่ Jet Fitness
ค่ะ
นะคะเพราะว่า Jet Fitness ก็จะมีความแตกต่างมีข้อดีที่อันอื่นไม่มีอยู่ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วท่านรองเนี่ยมีความคิดที่จะแบบว่าในหนึ่งปีเนี้ยค่ะมีความคิดที่จะแบบคิดว่านักศึกษาจะมีพัฒนาทางด้านการออกกำลังกายเป็นยังไงบ้างคะระหว่างหนึ่งปีนี้ที่เปิดรับโครงการให้นักศึกษาได้เข้าร่วม
ค่ะ คือเมื่อเรา จะ ซื้อ member ให้นักศึกษาเนาะเราก็หวังว่านักศึกษาเนี่ยจะได้ไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นอย่างเต็มที่อย่างน้องๆที่มาสัมภาษณ์อาจารย์ในวันนี้เนี่ยก็ต้องลองถามตัวเองว่าไปเล่นมากี่ครั้งแล้วแข็งแรงขึ้นไหม
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยควรจะเกิดขึ้นกับตัวนักศึกษาเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็คาดหวังว่าความคุ้มค่าที่สุดของโครงการนี้คือความแข็งแรงทั้งกายและใจของนักศึกษาของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วท่านรองเนี่ยคิดว่าการเติบโตแล้วก็พัฒนาการทางด้านโครงการเนี้ยค่ะมีสิทธิ์ที่จะแบบทางให้ทางบุคลากรในมหาวิทยาลัยได้เข้าร่วมด้วยไหมคะ
ก็มีค่ะมีคือเราก็ในเชิงของ business เนี่ยเราก็ต่อรองกับคุยกับทาง partner กับทาง Jet Fitness
ค่ะ
ในหลายๆโมเดลนะคะโมเดลต่อไปก็คือ ขยายไปสู่นักศึกษากลุ่มต่อๆไปขยายไปสู่อาจารย์ไปสู่บุคลากรของมหาวิทยาลัยก็มีการคุยกันอยู่
อาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าคำถามอันนี้ก็หมดแล้วนะคะแต่ถ้าลองอยากฝากอะไรถึงนักศึกษาที่ยังไม่ได้ร่วมโครงการนี้หรือว่าได้ร่วมแล้วแต่ว่ายังไม่เคยไปไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากน้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะว่า เราต้องเริ่มต้นมาจากการรักตัวเองนะคะเรารักตัวเองได้เราถึงจะรักคนอื่นได้การรักตัวเองต้องแสดงออกให้เห็นว่าเอ้ยเราไปทำให้กับตัวเองเราไปออกกำลังกายเพื่อตัวเองเราให้เวลากับตัวเองตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพที่ดีผ่านโครงการนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านรองมากนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญชากระต่ายทองนะคะเป็นตัวแทนสำนักข่าวดุสิตนิวค่ะวันนี้นะคะมาสัมภาษณ์ผู้จัดการ Jetts Fitness นะคะสาขาดุสิตเพลสค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คำถามแรกที่อยากจะมาถามพี่จอยนะคะคืออยากทราบว่าความเป็นมาของที่จัดโครงการนี้กับที่ได้จับมือกับทางมหาวิทยาลัยดุสิตเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ ด้วยที่ทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตอะค่ะก็คือด้วยยุคใหม่เนาะนักศึกษายุคใหม่เขาก็จะแบบมีความต้องการอยากที่ออกกำลังกายถูกไหมคะก็คือทางมหาลัยอะเขาก็เลยเหมือนเฟ้นหาที่ออกกำลังกายให้กับทางนักศึกษาตัวเนี้ยก็คือทางอาจารย์นะคะเขาก็ได้มาปรึกษาหารือกับทาง
อืม อืม ค่ะ
Jet Fitness เนาะเพื่อจะหาข้อตกลงเพื่อเป็นความร่วมมือในส่วนของตรงเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่
แล้วมีการประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้ไงก็คือมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ยติดต่อมาใช่ไหมคะ
ตรงเนี้ยค่ะใช่ทางมหาลัยได้มีการมาปรึกษาหารือกับทาง Jet Fitness
ได้
บ่อยบ่อยบ่อยครั้งเลยประชุมกันบ่อยครั้งกว่าที่จะได้มาเป็นข้อตกลงในส่วนของตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วพี่คิดว่าพี่จอยคิดว่าจุดเด่นของทาง Just Fitness เนี่ยคืออะไรคะ
ด้วย Jet Fitness อะค่ะมันเป็นเปิด 24 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ทางเราอะค่ะมา
อืม
มีความอุปกรณ์การออกกำลังกายที่ทันสมัยแล้วก็ตัวคลาสอะค่ะที่เป็นของระดับโลกของทาง
ค่ะ
Les Mills เนาะแล้วก็ของที่ตอนเนี้เจ็ทฟิตเนสจะมีสาขาที่มากที่สุดในประเทศไทยนะคะตอนนี้มี
อืม
45 สาขาเปิดใหม่ 46 สาขา
อ๋อ 46 แล้ว
นะ 46 สาขาใช่ค่ะ
โอ้เยอะเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้มันก็เลยเป็นทางเลือกให้น้องนักศึกษาที่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ทุกสาขาทุกคลาสเนาะเข้าถึงกับ
เยอะมาก อืม
คนยุคใหม่ในส่วนของตรงนี้ทั่วถึงใช่ค่ะ
ทั่วถึงเนาะ ใช่ค่ะแล้วสวัสดิการสำหรับนักศึกษาที่ได้มาใช้บริการที่ Jetts Fitness เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ตรงเนี้ยค่ะของพี่ในส่วนของตัวคลาสเนาะน้องๆสามารถที่จะเข้าเล่นได้ทุกคลาสนะคะแล้วของพี่เปิด24ชั่วโมงเนาะน้องอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นคลาสที่นั่นได้
อืม ค่ะ อ๋อใช่
อ่าใช่
สะดวกเวลาช่วงไหนก็เข้ามาเล่นกันได้เลยเปิด24 ชั่วโมง
ได้เลย worldwide ค่ะ 24ชั่วโมง
ใช่แล้วต่อไปก็คือการเข้า การเข้ามาเล่นที่ฟิตเนสเนี่ยค่ะพี่คิดว่าการที่จะต้องเตรียมตัวเนี่ยเพื่อสุขภาพที่ดีคือควรเตรียมตัวยังไงบ้าง
การเตรียมตัวเนาะ ขั้นแรกเลยคือของทางเจ็ทฟิตเนสอ่ะจะสอบถามอยู่แล้วสำหรับสมาชิกทั่วไปเลยด้วยกันก็คือจะถามในหนึ่งเลยคือในส่วนของสุขภาพ
อืม
เนาะก็คือทางน้องจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่าจะไม่มีข้อจำกัดในการออกกำลังกายกับทางสุขภาพหรือถ้ามีข้อจำกัดจริงๆอาจจะต้องดูว่ามีทางใบรับรองแพทย์เนี่ยค่ะน้อง
อ๋อ
น้องมีข้อจำกัดตรงไหนบ้างเราจะได้ช่วยกันในส่วนของตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็สองเลยคือการพักผ่อน
อืมการพักผ่อน
<laughs> การพักผ่อนที่เพียงพอ่เนาะมันก็จะสามารถที่จะมาเสริมสร้างในส่วนของประสิทธิภาพของการออกกำลังกาย
ใช อาใช่ค่ะค่ะ
นะแล้วก็ลดการบาดเจ็บระหว่างเล่นด้วย
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวคลาสอุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะเครื่องเล่นน้องๆสามารถที่จะสอบถามทาง staff ได้เลย24ชั่วโมงเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะพี่ๆเขาก็จะได้เรียนมาในส่วนของตรงนี้โดยตรงเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือใช่สุขภาพก็เป็นเรื่องอันดับแรกเลยที่ทาง
ใช่ก็จะประมาณนี้
Jetts Fitness ให้ความสำคัญกับนักศึกษานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คำถามก็หมดเพียงเท่านี้แล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะเรียนสาขาอะไร
สวัสดีค่ะเอวานะคะพีรชดาริรัตนาเรียนนิเทศศาสตร์ปี3ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะหนูเนี่ยก็ทางสำนักข่าวของเรานะคะก็มีเรื่องที่จะมาสัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับ Jetts Fitness นะคะซึ่งพี่เนี่ยมีความคิดที่จะไปใช้บริการของทาง
อืม
Jetts Fitness บ้างไหมคะ
ก็เคยคิดจะไปใช้ค่ะเพราะว่าด้วยความที่มหาลัยก็คือโปรโมทดีมากแล้วเราก็แบบอยากไปใช้ก็เลยคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะวางเวลาวางวันไว้เพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากๆเลยค่ะก็มีโอกาสจะไปใช้
อ่าโอเคค่ะแล้วพี่เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรคะเกี่ยวกับที่มหาลัยเราเนี่ยได้ไปร่วมเนาะโครงการเกี่ยวกับ Jetts Fitness ค่ะคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะที่ทางมหาลัยเปิดโอกาสให้นักศึกษา ในมหาลัยอะค่ะก็คือหลากหลายศูนย์เลยก็คือสามารถเข้าไปใช้งานที่ J Fitness ได้แล้วก็ ทำให้นักศึกษาเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นใครที่แบบว่าอยากมีสุขภาพที่ดีก็ต้องไปกันอะไรเนาะ
ค่ะแล้วพี่เอวาเนี่ยมีความคิดว่าโครงการเนี้ยมีความน่าสนใจหรือไม่หรือว่าเพราะอะไรคะ
คิดว่าน่าสนใจค่ะด้วยความที่ฟิตเนสมีความทันสมัยแล้วก็ international ค่ะแล้วก็มีความที่เดินทางง่ายเดินทางสะดวกก็คือเดินจากมอไปได้เลยก็คือประมาณ10นาทีก็ถึงเนี่ยค่ะแล้วก็เครื่องเล่นทันสมัยแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศไม่แออัดค่ะก็น่าใช้
ใช่นอกจากความที่พี่เอวารู้สึกว่ามันมีความทันสมัยแล้วเนี่ยนอกจากเนี้ยคือเดินทางง่ายแล้วพี่เอวาคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีผลดีต่อเรายังไงบ้างคะ
ก็มีผลดีนะคะก็คือช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยอะไรก็จะแบบ ร่างกายอาจจะเป็นแผลกดทับเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่เจอแบบประสบการณ์แบบคนใกล้ตัวนะก็คือเขาไม่ค่อยออกกำลังกายเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เจอแบบก็เลยแนะนำให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่ก็อยากไปนะแต่ว่าต้องหาเวลาไป
ต้องหาเวลา
ใช่
ขอบคุณพี่เอวามากนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเรียนสาขาอะไรคะ
ชื่อโสจิรัตน์ค่ะมาจากอุตสาหกรรมการประกอบอาหารค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการ Jetts Fitness นะคะกับพี่มีความคิดที่จะไปใช้บริการของทาง Jetts Fitness บ้างไหมคะ
มีค่ะเพราะว่ามันมีค่อนข้างสาขาค่อนข้างเยอะเลยอะค่ะ
อืมแล้วพี่คิดเห็นอย่างไรที่ทางมหาลัยเราเนี่ยไปได้ไปร่วมโครงการกับทาง Jetts Fitness ค่ะ
ก็ดีค่ะเหมือนเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้ออกกำลังกายบริหารสุขภาพของตัวเองค่ะ
อืมแล้วพี่คิดว่าการรักษาสุขภาพการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผลดีไหมคะ
มีผลดีในระยะยาวค่ะมันทำให้ร่างกายของเราไม่มีโรคไม่มีภัยแล้วก็ทำให้กระปรี้กระเปร่าค่ะ
ค่ะแล้วพี่มีความสนใจกับเกี่ยวกับโครงการนี้หรือว่าคิดว่ามันเหมาะสมสำหรับนักศึกษาไหมคะ
ค่อนข้างคิดว่าเหมาะสมสำหรับนักศึกษาค่ะเพราะว่าวันหนึ่งเราก็นั่งเรียนอย่างเดียวเนาะไม่ได้ขยับตัวดังนั้นโครงการนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรอยู่สาขาอะไรบ้างคะ
ชื่อทัศนี เอี่ยมสำอางค่ะ อยู่สาขาครุศาสตร์ค่ะ
ชื่อสราสินีค่ะอยู่ค่ะ สาขาครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการทาง Jetts Fitness นะคะคำถามแรกเนี่ยก็คืออยากรู้ว่ามีความคิดที่จะไปใช้บริการทาง Jetts Fitness กันบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ
แล้วคิดว่าโครงการ Jetts Fitness เนี่ยที่ทางมหาลัยสวนดุสิตเนี่ยได้ไปร่วมกับทาง Jetts Fitness เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ช่วยให้ส่งเสริมสุขภาพให้กับนักศึกษาค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีผลที่ดียังไงเพราะอะไรด้วยค่ะ
ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ป่วยน้อยลงค่ะ
ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงก็มีภูมิต้านทานเยอะขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายก็คือโครงการนี้เนี่ยมีความน่าสนใจตรงไหนแล้วก็เพราะอะไรคะ
มีความน่าสนใจตรงที่ว่ามีให้ใช้บริการฟรีก่อนด้วยค่ะ ยังไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ทำให้รู้สึกอยากออกกำลังกายมากขึ้นเพราะว่าได้มีโอกาสบัตรฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ อยู่สาขาอะไร
ชื่อโอ๊คครับอยู่ภาษาและการสื่อสารครับ
อิงครับภาษาและการสื่อสารครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการของทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะกับทาง เจ็ท ฟิตเนส ค่ะ นักศึกษาคิดว่าการมาออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างเพราะว่าอะไรคะ
อันดับแรกเลยนะครับการที่เรามาออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนก็ต้องได้เรื่องสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้วไม่ว่าจะออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหรือเพื่ออะไรก็ตามแต่อย่างน้อยก็ถ้ามาออกก็แข็งแรงครับ
ออกกำลังกายจะได้มีหุ่นดีๆครับ
ค่ะแล้วคิดว่าโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ยได้ร่วมกับ เจ็ท ฟิตเนส เนี่ยมีประโยชน์ไหมแล้วก็เพราะอะไรคะ
จัดว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มพัฒนาตัวเองหรือว่าดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ ครับผม
ค่ะ
ครับมีประโยชน์ครับเพราะว่าคนจะได้สุขภาพดีกันทุกคนครับ
ค่ะแล้วก็คิดว่าทาง เจ็ท ฟิตเนส เนี่ยควรมีสวัสดิการอะไรเพิ่มให้กับนักศึกษาบ้างไหมคะ
จริงๆก็ปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วนะครับทางที่มหาวิทยาลัยจัดคู่กับ Jet Fitness ครับแต่ถ้าเกิดว่าทางที่ดีนะครับผมอยากที่จะให้เพิ่มเครื่องเล่นแล้วก็สวัสดิการที่มีพี่เทรนเนอร์มาคอยดูแลน้องๆนักศึกษามากขึ้นครับประมาณนี้ครับ
ครับอยากให้มีสนามมวยครับ
อ๋ออยากให้มีสนามมวยเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะได้ค่ะขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้มากๆนะคะขอบคุณค่ะ